สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งจาก Brooks นะครับ Brooks Ghost 12 Run Boston Edition นะครับผมสำหรับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งที่ทาง Brooks เนี่ยได้ทำลวดลายพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Limited ให้กับทางงานวิ่ง Boston Marathon ปี สองพันยี่สิบ ปีนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่างานวิ่งนี้นะครับ ได้ถูกยกเลิกออกไปแล้วนะครับผมตั้งแต่จัดงานมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีเนี่ยทาง Boston Marathon เนี่ยไม่เคยยกเลิกเลย ก็อาจจะมีเลื่อนบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าปีนี้ด้วยเหตุการณ์นะครับ สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมก็ทำให้ผู้จัดงานเนี่ยตัดสินใจยกเลิกงานวิ่งมาราธอนไปนะครับผมแต่ว่าทาง Brooks เนี่ยก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Boston Marathon อยู่นะครับ นั่นก็คือรองเท้าวิ่งคู่ Limited คู่นี้นะครับ Brooks Ghost 12 Run Boston Edition และก็กิจกรรมวิ่ง Virtual Run นะครับในประเทศไทยก็จะมีการทำเหรียญพิเศษนะครับ แล้วก็เสื้อวิ่งลายพิเศษของทาง Boston สองพันยี่สิบ นี้นะครับผมเดี๋ยวใครที่สนใจกิจกรรม Virtual Run ของทาง Brooks นะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อความที่เราเขียนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องรองเท้านะครับสำหรับก่อนหน้านี้เราได้แกะกล่องแล้วก็พรีวิวกันไปแล้วนะครับผมแล้วทางผมเองเนี่ยก็ได้นำมาใส่ลองวิ่งกันสักพักหนึ่งละก็คิดว่าน่าจะมาเล่า feeling เกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูตัวรองเท้าแล้วก็เทคโนโลยีของรองเท้ากันก่อนนะครับสำหรับ upper นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษก็มีการพิมพ์ลวดลายตัวเมืองของเมืองบอสตันนะครับไว้บนรองเท้ารอบๆตัวรองเท้านะครับผมซึ่งทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะครับทำให้คู่นี้ค่อนข้างที่จะเป็นลวดลายที่พิเศษนะครับผมแล้วก็มีโลโก้ Brooks ตรงกลางเท้านะครับส่วนคู่สีของรองเท้าคู่นี้นะครับก็มีการใช้สีน้ำเงินเป็นหลัก แล้วก็มีการใช้สีเหลืองสีเขียวโวลนะครับเป็นสีเขียวสดเนี่ยเข้ามาตัดกับคู่สีน้ำเงิน แล้วก็ตรงส้นนะครับก็มีใส่กิมมิคเล็กๆ ที่จุดสะท้อนแสงนะครับโดยจะมีใส่ตัวกุ้ง lobster ไว้ให้นะครับผมซึ่งกุ้ง lobster เนี่ยใครที่ไปเยือนเมืองบอสตันหรือว่าไปวิ่งแข่งบอสตันมาราธอนนะครับไม่ควรพลาดกับเมนูกุ้ง lobster เลย เอาละตัว upper ก็ด้วยความที่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับต้องพิมพ์ลายทั้งหมดเนี่ยทำให้หน้าผ้าเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับสำหรับรุ่นปกติจะใช้ Engineer Mesh แล้วก็มีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอมาในรุ่นนี้ก็มีการใช้ผ้าผมไม่แน่ใจว่าเป็นผ้า Engineer Mesh เหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ดูเป็นผ้านุ่มๆนะครับ แล้วก็ยืดเล็กน้อย ไม่มีรูระบายอากาศมากนะครับผมพิมพ์ลายแล้วก็มี ทรี ดี Fit Print เทคโนโลยีของทาง Brooks นะครับ รอบๆรองเท้าตรงนี้ แล้วก็ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะครับ เป็นฟองน้ำหนาแล้วก็รูระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ มี รูสำหรับเกี่ยวเชือกมาให้นะครับ ตรงนี้เล็กน้อย แล้วก็พื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับโฟม BioMogo ดี เอ็น เอ นะครับ ซึ่งจะใช้เป็นโฟมหลักทั้งรองเท้าเลย และเสริมด้วย ดี เอ็น เอ Loft นะครับ ที่มีความนุ่มมากกว่าตรงบริเวณส้นเท้าด้านนอกตรงนี้นะครับ ทั้งชิ้นตรงนี้ ซึ่งก็จะมาช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็มอบความนุ่มสบาย พื้นชั้นนอกนะครับ เป็นพื้นยางดอกยางค่อนข้างหนานะครับผม เอาละเรามาพูดถึง feeling กันบ้างนะครับผม ในส่วนของ upper เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มีการเปลี่ยนหน้าผ้าจากรุ่นปกตินะครับทำให้รุ่นนี้เนี่ยการระบายอากาศผมรู้สึกว่ามันจะทำได้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ร้อนเท้าไม่ได้อับเท้าขนาดนั้นนะครับ ด้วยหน้าผ้าที่อาจจะไม่เห็นรูระบายอากาศเยอะแยะมากสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ทดแทนด้วยความสวยงามของลวดลายที่เป็นคู่ limited คู่นี้นะครับผม ในเรื่องของความกระชับเนี่ยก็ตัวผ้าก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นผ้านุ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับทำให้ความกระชับของช่วงกลางเท้า ช่วงปลายเท้าไม่ได้กระชับแบบฟิตเปรี๊ยะพอดี แต่ว่าก็ไม่ได้หลวมจนเกินไปนะครับ ตรงส้นเนี่ยทำมาได้ดีนะครับ heel counter ด้านในตรงแผ่นแข็งด้านในเนี่ยล็อกส้นเท้าไว้ให้อยู่กับตัวรองเท้าได้นะครับ รวมถึงรอบๆข้อเท้าตรงนี้นะครับที่เป็นผ้านุ่มนะครับก็ไม่มีอาการบาด ไม่มีอาการกดข้อเท้าหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างหนานะครับ มีความนุ่ม ใครที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับลิ้นรองเท้าหนาก็อาจจะต้องมองข้ามรุ่นนี้ไปนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าลิ้นรองเท้าหนาเนี่ยก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ก็ upper โดยรวมนะครับ การระบายอากาศค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อยู่ในระดับปานกลางไม่ได้ดีไม่ได้แย่ล็อกกระชับเนี่ยก็กลางๆนะครับ ส่วนส้นเท้าเนี่ยล็อกดี ตัวเชือกนะครับ ตอนแกะกล่องแล้วก็พรีวิวเนี่ยผมคาดเดาว่าแบบนี้เนี่ยมัดทบเดียวแล้วเอาอยู่ แต่พอวิ่งจริงๆสำหรับตัวผมนะครับ ต้องมัดสองทบ เพราะว่าระหว่างวิ่งนะครับ ประมาณกลางทางเนี่ยก็หลุดละทำให้เราต้องมัดเชือกใหม่ เพราะฉะนั้นใครที่ make sure นะครับ ก็สามารถมัดสองทบไปเลยตั้งแต่แรก แล้วก็เชือกมีความยาวพอสมควรนะครับ ต่อให้เราร้อย runner loop ก็ยังมีความยาวให้เรามัดเชือกได้สองทบอยู่ เอาละมาถึงตรงพื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลาง BioMogo ดี เอ็น เอ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโฟมที่มีความนุ่มแบบนุ่มมากๆนะครับ มีความนุ่มแล้วก็มีความแน่นเหมาะสำหรับการวิ่งระยะไกล แล้วก็เป็น Daily Trainer จริงๆนะครับผม รองเท้ารุ่นนี้มาพร้อมกับ drop สิบสองมิลลิเมตรนะครับทำให้เวลาเราวิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเทไปข้างหน้าเรื่อยๆ แล้วก็ตัวปลายเท้าเนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้นะครับจะโค้งค่อนข้างโค้งนะครับผมเวลาเราวิ่งเนี่ยตัวพื้นข้างหน้าที่โค้งนี่นะครับทำให้เราก้าวขาได้อย่างไหลลื่นนะครับเวลาวิ่ง pace เจ็ด pace แปดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับผมฐานของ พื้นรองเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้าง เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเนี่ยก็มีความมั่นคงนะครับผม ส่วนโฟม ดี เอ็น เอ Loft ตรงส้นเท้าเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ drop สิบสองเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่วิ่งรองเท้าด้วย drop สิบ drop สิบสองเนี่ยมักจะลงส้นเท้าก่อน เพราะฉะนั้น ดี เอ็น เอ Loft ตรงนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของรองรับแรงกระแทกนะครับ จากที่ได้ทดลองวิ่งมา ดี เอ็น เอ Loft เนี่ยก็ช่วยรองรับแรงกระแทกได้ดีมากๆเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รองเท้าวิ่งรองรับแรงกระแทกดีๆนะครับ ใส่วิ่งทุกวันใส่ซ้อมเรื่อยๆ วิ่งเรื่อยๆนะครับผมก็ด้วยตัวโฟม Bio Mogo ดี เอ็น เอ นะครับเวลาเราวิ่งช้าเนี่ยตัวโฟมอ่ะก็จะมีความนุ่มแล้วก็มีความแน่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองวิ่งเร็วขึ้นดูนะครับ ตอนนั้นทดสอบวิ่งประมาณ pace ห้า แต่ปรากฏว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยทำออกมาเพื่อ long run แล้วก็เพื่อวิ่งชิลๆเรื่อยๆนะครับไม่เหมาะกับวิ่งเร็วสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าตัวโฟมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันคืนตัวไม่ทัน ก็จะมีความค่อนข้างที่จะเหมือนความหนืดของรองเท้าทำให้เราไม่สามารถทำความเร็วได้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาวิ่งเร็วเนี่ยจะเปลืองแรงมากกว่าเดิมด้วยซ้ำก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะครับ เพราะว่าตัวรองเท้าคู่นี้เนี่ยเกิดมาเพื่อ long run แล้วก็ daily trainer นั่นเองนะครับผมส่วนพื้นชั้นนอกก็ตามที่เห็นเลยครับ ดอกยางค่อนข้างหนา แล้วก็ตรงบริเวณปลายเท้าเนี่ยก็จะเป็นชิ้นๆแยกออกจากกัน ก็เพราะว่าตัวพื้นรองเท้าเนี่ยค่อนข้างโค้งนะครับ เวลาเราวิ่งเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับทำให้เราวิ่งได้อย่างไหลลื่นมากขึ้น แล้วก็พื้นค่อนข้างหนาและยังทนทานด้วยนะครับ จากที่ผมได้ไปวิ่งในหมู่บ้านมาเนี่ยประมาณสัก สี่สิบ กิโล ก็ไม่ได้พบอาการสึกหรอมากมายแต่อย่างใดนะครับ ทั้งๆที่ในหมู่บ้านของผมเนี่ยเป็นพื้นปูนหยาบด้วยซ้ำก็ถือว่าพื้นชั้นนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานนะครับใครที่อยากได้รองเท้าพื้นทนๆเนี่ยรุ่นนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คุณได้เหมือนกัน เอาละมาพูดถึงในเรื่องของไซส์บ้างนะครับ ดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยรูปทรงของรุ่นนี้นะครับผมอาจจะดูแล้วเหมือนจะเหมาะสำหรับกับคนเท้ากว้างนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นคนหน้าเท้ากว้างแต่ก็ไม่ถึงกับ ทู อี นะครับ เวลาใส่คู่นี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะล้นตรงบริเวณข้างเท้าตรงนี้สักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้พบอาการบีบรัดแต่อย่างใด เพราะว่าตัวหน้าผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นพอสมควร เพราะฉะนั้นใครที่หน้าเท้า ทู อี ก็อาจจะต้องเพิ่มอีกสักครึ่งไซส์นะครับ ส่วนใครที่หน้าเท้าปกติ หรือว่าหน้าเท้ากว้างเล็กน้อยเนี่ยก็ใส่ตรงไซส์ได้สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก กรัมในไซส์ สิบ ยู เอส ก็เป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะรับได้นะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นสาย Daily Trainer แล้วก็เป็นสาย long run ถือว่าไม่เบาก็ก็ไม่หนักจนเกินไป ก็โดยรวมนะครับ ใครที่ต้องการรองเท้าไว้ใส่วิ่งทุกวัน ใส่วิ่งระยะไกลๆนะครับ Brooks Ghost สิบสอง คู่นี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ความต้องการของตรงนี้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้รองเท้าทนๆเนี่ยคิดว่าพื้นของ Ghost สิบสอง คู่นี้นะครับ น่าจะอยู่กับคุณได้ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับ น่าจะมากกว่า ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรด้วยซ้ำ แต่ใครที่อยากได้รองเท้าคู่ Limited คู่นี้นะครับ ที่เป็นลาย Run Boston Edition คู่นี้ ตอนนี้ทาง Brooks ยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับ แต่จะให้ทุกท่านเนี่ย ลงทะเบียนสมัคร Virtual Run ของทาง Brooks นะครับผมในราคา สี่พัน บาท ก็จะได้รองเท้าได้เหรียญแล้วก็ได้เสื้อนะครับ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ได้ไปวิ่งด้วย เพราะว่าปกติราคาของรองเท้า Brooks Ghost 12 คู่นี้นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาท เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเราซื้อรองเท้าในราคาที่ถูกลงนะครับ แล้วก็ได้ยังได้เสื้อแล้วก็ได้เหรียญของทาง Brooks ด้วยนะครับผม ใครที่อยากได้รองเท้าคู่นี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อไปลงทะเบียนหรือว่าอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอรีวิว Brooks Ghost 12 Run Boston Edition คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาดูกันว่าจะเป็นรองเท้าอะไร สวัสดีครับ